สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 14 เมษายน 2566 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมวันละ 2 คลิป 2 รอบนะครับหุ้นนิเคอิเช้า 9:30 นนะครับก็ออกไปแล้วผลปรากฏว่าสลบนะครับขออภัยทุกท่านด้วยนะครับขออภัยทุกท่านด้วยไม่มาทั้งบนทั้งล่างเลยมันออกเบิ้ลนะ ประมาณนี้ ครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับสู้ๆต่อนะครับท่านที่ไปไหวนะท่านที่ไปไม่ไหวก็ขอให้พักลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับเราก็ไปรอบบ่ายกันต่อเลยนะครับประมาณนี้นะครับ รอบบ่ายมีอะไรบ้างครับรอบบ่ายก็มี หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับรอบบ่ายบ่ายโมงตรงนะวันนี้วันศุกร์แล้ววันสุดท้ายรอบสุดท้ายด้วยก็เอาให้ได้ก็แล้วกันนะครับขอให้โชคดีโชคดีทุกท่านนะครับเพราะว่าหยุดยาวเลย หยุดยาวเลยไปยาวเลยประมาณนี้นะครับ890เน้นที่9นะครับ9 9 2 2 9 9 3 3 9 9 4 4 9 9 5 5 9 9 6 6 9ส่วน0 2 0 2 0 2 0 3 3 0 0 4 4 0 0 5 5 0 0 6 6 0นะครับตัวรองคือ8นะครับ วิ่งลูดนะครับวิ่งลูด ขอเลือกที่9นะครับลอง0นะครับ0นะครับตามนี้เลยครับ ชนชอบค่อยว่ากันนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆไปนะครับ เด่น9 0นะครับ เด่นวิ่งลูด9กับ0นะครับเน้นที่9 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6ไปกับ02 03 04 05 06ไปกลับนะครับส่วนตัวรองคือ8นะใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ เน้นทางไหนเน้นทางข้างหน้านะครับเน้นทางข้างหน้านะครับตามนี้เลยครับ ส่วนท้ายก็ ท้ายตัวรองนะครับท้ายตัวรองนะ <coughs> 8ก็ตัวรองนะครับ เน้นที่9นะครับ นี้นะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ พบกันใหม่ก็หุ้นนิเคอิวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆๆนะครับบ่ายนี้นะขอให้ได้เฮได้กรีดกันก็แล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ